สวัสดีครับช่องเสือน้อยมังกรน้อย วันนี้ผมไปซื้อ air filter นะครับกรองอากาศของรถยนต์ Honda City รุ่น 2003 ครับมาเปลี่ยนครับซื้อมา ครับอันหนึ่งครับราคา 200 บาทครับเดี๋ยวจะทำการเปลี่ยนกันครับผมแกะดูก่อนครับว่าข้างใน ครับเป็นไงครับนี่ครับ filter air filter กรองอากาศของรถ Honda City รุ่น 2003 ครับ เดี๋ยวเราทำการเปลี่ยนกันแกะออกดูก่อนครับ แกะดู อย่างไรก็อย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่องเสือน้อยมังกรน้อยด้วยนะครับ เราทำการแกะดูก่อนครับเดี๋ยวจะทำการเปลี่ยนง่ายๆครับอันนี้ซื้อมา ไม่ยาก แกะออกแล้ว ซื้อมาเปลี่ยน เองครับ เปลี่ยนเองได้ครับนี่ครับถอดออกมาแล้วแกะออกมาแล้ว เป็นอย่างนี้ครับใหม่กิ๊กนะครับ ราคาไม่แพง ครับฟิลเตอร์ กรองอากาศ เดี๋ยวเราไปที่ รถกันเลยครับไปทำการเปลี่ยนกันรถรุ่นนี้ครับ Honda City ครับปี 2003 เดี๋ยวเราทำการเปลี่ยนครับเปิดกระโปรงรถครับ เปิดกระโปรงตรงนี้ เปิดแล้วครับ เปิดข้างใน ตรงนี้ครับ เอา ค้ำยันไว้ก่อนครับ ค้ำยันไว้ เดี๋ยวเราทำการถอดครับตรงนี้ ครับตรงนี้เป็นกรองอากาศครับที่เราทำการถอดของ รถ Honda City แกะตรงนี้ออกครับ แกะออกเราทำการเปลี่ยน มีสลักแกะออกครับตรงนี้ ง่ายๆพอแกะออกเสร็จแล้วถอดครับยก ขึ้นถอดครับดึงออกมาครับ ดึงออกมาครับออกแล้วครับข้างใน ออกปุ๊บโอ้ทำการวางไว้ ครับวางไว้ตรงนี้ของเดิมครับที่เอามาพอเสร็จแล้วก็แกะออกมาสลักแกะออกมาด้านนี้ ครับยกออกมาถอดออกยกออกง่ายๆครับ ยกออกง่ายๆนี่ครับโอ้โห แค่นี้ครับโอ้โหอันนี้ของเก่าของเดิมเขาครับตัวนี้มีฝุ่นเกาะเต็ม ไม่ได้เปลี่ยนนานแล้วครับ นะเก่าแล้วก็ทำการเปลี่ยนได้เลยครับ นี่ก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้ผมถอดออกมา แล้วผมก็ วางเอาอันใหม่มาใส่ครับ อันใหม่ นี่ครับอันใหม่โอ้ ใหม่กิ๊บเลยครับ นี้ เสร็จแล้วผมไม่มีพัดลมเป่าครับตรงนี้ก็สามารถใส่ได้เลยทันที ครับเอาใครวางครับวางให้ถูกตำแหน่ง วางจัดการวาง ใส่ครับ มันจะเข้าล็อก จะเข้าล็อกกันทันที จะมีล็อกของเขาอยู่ครับ ร่องเข้าแล้วครับ เมื่อเข้าเสร็จกดให้เรียบร้อย นำฝาตัวนี้ครับฝานี้มาใส่ ครับมันจะเป็นร่อง ก็เสียบเข้าไป ใส่ปุ๊บ ครับเอากดคลิปใส่ตามเดิม เรียบร้อยครับเรียบร้อยตรงนี้เสร็จสับเรียบร้อยแล้วครับเปลี่ยนเรียบร้อยเป็นการเปลี่ยน กรองอากาศของรถ Honda City ทำเองได้ครับ ง่ายๆไม่ต้อง จ้างช่างครับ ทำเอง อันนี้ของเดิม เก็บทิ้งจำหน่ายได้ เรียบร้อย สำหรับคลิปนี้ฝากทุกท่านไว้ด้วยนะครับ การเปลี่ยนกรองอากาศ ของรถ Honda City ง่ายนิดเดียว ขอบคุณทุกท่านครับที่เข้ามากดติดตามกด ไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับช่องเสือน้อยมังกรน้อย ขอให้ทุกท่านมีความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยเงินทองโชคดีมีชัย แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไป สวัสดีครับ